สวัสดีค่ะ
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 ตอนนี้นะคะเราอยู่กับนักแสดงเรื่องกากีแล้วค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆทุกคนแนะนำตัวกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ เอมมี่อมรวรรณสิริกิติรัตน์หรือเอมมี่แม็กซิมค่ะ
สวัสดีครับผมโดมกฤษดาตุลาธรครับ
สวัสดีครับน้องก้องกิตลภัสอิสระการกิจเจริญ
น้อง
น้อง
ครับ
ก้อง
ก้องไปอีก
<laughs> เรามากันในรายการเด็กๆไง
พูด
ขอความขอความ
เราก็
น้องก้อง
กรุณาอย่าทำให้พี่สับสน
อยู่กับ
เพราะตอนนี้ปกติพี่อยู่แต่ในวังที่นี่ที่ไหนคะเสด็จพี่
อ้า ว
นี่ก็งงเหมือนกันฮะที่ไหนเนี่ย
งงไปหมดเลยค่ะ
เรามาอยู่เหมือน walking street เลยนะครับตอนนี้
<laughs>
พี่เอมมี่รับบทเป็นอะไรเหรอคะ
พี่เอมมี่รับบทเป็นนางเอกค่ะ พี่เอมมี่รับบทเป็นกากีค่ะ
กากีคืออะไรเหรอคะ
กากีเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากเลยนะคะในเรื่องแล้วก็เป็นผู้หญิงที่จะต้องพยายามเอาตัวรอดในทุกๆเรื่องเวลาที่เขาเจอกับปัญหาหนักๆก็เรียกได้ว่าละครเรื่องนี้พี่เอมมี่รับบทหนักมากๆเลยค่ะ
แล้วพี่โดมรับบทเป็นอะไรเหรอคะ
ส่วนพี่นะครับพี่ก็รับบทเป็นพญาครุฑครับผมซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครชั้นสูงก็ว่าได้ครับแล้วก็ ซึ่งทำการบ้าน ก็ก็พอสมควรอยู่ครับผมก็อยากให้ติดตามด้วยนะฮะ
อ่า
แล้วพี่ก้องรับบทเป็นอะไรเหรอคะพี่ก้อง
ของพี่ก้องเหรอรับบทเป็นอ๋อน้องก้องเออใช่ลืมตัวอีกแล้วนะรับบทเป็นคนทันหน้ากูเวนก็คือเป็น
อ้าวน้องก้องไม่ใช่เหรอคะ
พระเอกที่คู่กับพี่เอมมี่นี่เองอ่า
อ่าพระเอกหล่อไหมคะ
<laughs> ไม่รู้
อ้าวไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ไงเราเป็นเพื่อนกันเราต้องทรงกันสิ
เด็กไม่โกหก เด็กไม่โกหกค่ะเด็กไม่โกหก
แล้วพี่เอมมี่เข้าวงการนี้ได้ยังไงเหรอคะ
อุ้ยพี่เอมมี่เข้าวงการตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบแปดนะคะก็เริ่มต้นโดยการที่เป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงลูกทุ่งก่อนค่ะหลังจากนั้นก็ได้มาเล่นละครอยู่ที่ช่องสามนะคะแล้วก็ไปที่ช่องเจ็ดคือพี่เอมมี่เป็นฟรีแลนซ์ค่ะพี่เอมมี่ก็ได้เล่นละครไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จนได้มาเจอกับพี่ชายแฮกที่ IPM ค่ะ
แล้วพี่เอมมี่เป็นคนจัดเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะละครเรื่องนี้พี่เอมมี่เป็นผู้จัดเองค่ะเพราะว่าพี่เอมมี่อยู่ในวงการมาประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะจัดละครเองสักเรื่องหนึ่งแล้วก็พี่เอมมี่เป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เยอะมากเพราะฉะนั้นพี่เอมมี่เลยอยากจะให้โอกาสน้องๆรุ่นใหม่ได้ขึ้นมาเฉิดฉายในวงการบันเทิงค่ะ
แล้วพี่โดมเข้าวงการได้ไงเหรอคะ
ส่วนพี่เหรอครับก็เริ่มมาจากเอ่อประกวดนายแบบนะครับจะถามว่าประกวดเยอะหรือเปล่าโอ้โหเยอะมากครับ
กี่เวทีคะ
นับไม่ถ้วนฮะเยอะเยอะจริงๆฮะแล้วก็พอดีเอ่อผู้ใหญ่มาเจอก็เลยได้ให้โอกาสให้โอกาสผมก็เลยได้มาเล่นละครครับ
อ๋อ อ่า
แล้วพี่ก้องล่ะคะ เข้าวงการได้ยังไงล่ะคะ
ของพี่ก้องพี่ก้องเจอ
เดินเข้ามา
ใช่เดินเข้ามา
ตอบความจริงนะตอบความจริงนะ
ใช่เดินเข้ามาเลยแล้วก็มาเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพี่ชายแฮกนั่นเองแล้วก็เจอผู้จัดละครคนสวยคนนี้อ่า
อ่าพูดด
ที่มอบโอกาสีใช่ที่มอบโอกาสให้พี่ก้องพี่ก้องก็ประกวดด้วยใช่ประกวดเป็นมิสเตอร์ยูนิเวิร์สนครศรีธรรมราช
อ่า
อ่าเพิ่งได้ตำแหน่งเลยปีนี้
แล้วพี่ๆเป็นนักแสดงยากไหมคะ
ถ้าสำหรับพี่เอมมี่นะคะถามว่าเป็นนักแสดงยากไหมยากมากค่ะแต่ว่ามันไม่มีอะไรเกินความสามารถของพวกเราไปได้ถ้าเมื่อไหร่ที่พวกเรา concentrate หรือตั้งใจกับสิ่งที่เราได้รับมอบหมายหรือเขาเรียกว่าหน้าที่อะนะคะมันก็จะไม่ยากสำหรับเราเลยถ้าวันนี้พี่ได้การบ้านมาว่าพี่ต้องเล่นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในตัวนักแสดงตัวนั้นให้ได้ว่าเขาเป็นยังไงอย่างนางเอกกากีเขาเป็นยังไงแล้วเล่นยังไงให้คนสงสารเล่นยังไงให้คนมีความรู้สึกว่ากากีไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เลวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ความตั้งใจของพวกเราแต่ละคนค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ๆทำยังไงให้อยู่นานๆคะ
ถ้าสำหรับตัวพี่เอมมี่ก่อนเลยนะคะ การที่จะทำให้อยู่ในวงการได้นานมากที่สุดหนึ่งเลยเรื่องความรับผิดชอบต้องตรงต่อเวลาให้มากที่สุดเนาะเพราะว่านี่นี่คือสิ่งสำคัญพี่พี่โดมเคยสายไหมคะ
ใช่แล้ว เคยไหมก็มีบ้างนะครับแต่เราก็พยายามปรับตัวให้ให้เข้าได้กับงาน
ใช่พี่ก้องล่ะคะ
ก็ก็ต้องมีบ้างครับเพราะว่าเราต้องทำงานประจำควบคู่กันแต่ว่าเราก็ adapt เวลาให้มันไปกันได้เนอะ
ค่ะเรื่องเรื่องเวลาเนี่ยค่ะจะสำคัญที่สุดสำหรับนักแสดงนะคะแล้วก็เรื่องความรับผิดชอบเรื่องใช่แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน่
ใช
สมมุติว่าพี่เอมมี่เนี่ยอยู่วงการนานแล้วใช่ไหมคะไม่ว่าใครจะทำเป็นช่างไฟหรือใครก็แล้วแต่พี่เอมมี่จะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะแม้กระทั่งเด็กพี่เอมมี่ก็ต้องสวัสดีเพราะฉะนั้นเรื่องกิริยามารยาทสำคัญมากที่สุดเลยค่ะ
แล้วเวลาที่พี่เอมี่โดนดุพี่เอมี่ท้อแท้ไหมคะ
ไม่เลยค่ะเวลาพี่เอมมี่โดนดุพี่เอมมี่ก็จะหัวเราะแล้วก็เอาสิ่งที่ผู้ใหญ่บอกเราเนี่ยค่ะว่ามันผิดพลาดตรงไหนเราต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนเวลาที่ผู้ใหญ่ดุเราจำไว้เลยนะคะว่าเขากำลังรักและเมตตาและกำลังที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเรามอบสิ่งที่มันถูกต้องมอบสิ่งที่ความเจริญก้าวหน้าให้กับเราไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผู้ใหญ่ดุไม่ต้องโกรธค่ะเสียใจได้ร้องไห้ได้แต่เราต้องมองที่ตัวเองว่ามันคงผิดพลาดแบบนั้นจริงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้โอเคเราผิดพลาดเราต้องปรับปรุงเพื่อที่เราจะเป็นผู้นำคนอื่นให้ได้เพราะกว่าที่เราจะมายืนตรงนี้ได้ค่ะมันยากมากยากไหมคะ
ยากค่ะ
อยาก
ยากเนาะ
เราต้องมองว่าเป็นแรงผลักดันเนาะ
ใช่เป็นแรงผลักดันแบบยิ่งผู้ใหญ่ด่าเราอุ้ยแสดงว่าเขายังรักเรา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้ใหญ่อ่ะผิดก็ผิดไปไม่สนใจปล่อย เราต้องต้องรู้ตัวแล้วว่าฉันไม่รอดแน่
แล้วเวลาพี่ก้องโดนดุโดนว่าพี่ก้องทำยังไงล่ะคะ
พี่ก้องออกจากวงการเลยค่ะ
เอ้า พี่ยังอยู่ตรงนี้ครับใช่ ไม่คือก่อนที่พี่ก้องจะมาทำตรงเนี้ยพี่ก้องก็ไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกันตอนพี่มาแรกๆพี่ก็โดนดุเหมือนกันพี่ก็แบบเอ้ยตอนแรกก็มีท้อบ้างแต่ว่าเราเอาเอาคำที่เขาดุเขาติชมเราเนี่ยมาพัฒนาตัวเอาตัวเราให้มันให้มันพัฒนาต่อไปเพราะว่าเรามีโอกาสได้มาทำตรงนี้แล้วเนอะเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดใช่ไหม
โกรธไหมโกรธไหม
ไม่โกรธสิครับ
แล้วตอนนี้ยังท้อไหมตอนนี้ยังท้อไหม
ไม่ท้อครับเพราะว่าได้ผู้จัดคนสวยเนี่ยแหละ
ท้อไหม
เนี่ยอยู่เป็นน่ะ
อยู่เป็น
แล้วพี่โดมล่ะคะ
ครับผมสำหรับพี่มันก็มีบ้างแหละฮะแต่เรามองให้เป็นแรงผลักดันมากกว่าครับผมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง
อ่าฮะ ท้อไหมโมโหไหม
ไม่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 มี
สมมุติว่าโดนอาหมูด่าเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้เฮ้ยพี่เขาดุจริงเปล่าอะไรเงี้ย
เอาความจริงเอาความจริง
เอาความจริงเหรอ
เออ เมื่อกี้เมื่อกี้อาหมูดุจริงเปล่าแต่คือเอมมี่อยู่กับอาหมูมาจะสิบปีแล้วไงชินแล้วอ่ะ
ชินแล้วใช่ไหมคือตอนแรกๆก็ก็แอบแอบโกรธนิดๆนะสำหรับการแต่แต่แต่กลับมาคิดเออคือ
อ่าฮะ
ครูก็น่าจะเป็นห่วงเราและอยากให้เราพัฒนาก้าวต่อไปเรื่อย
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกี้พี่เอมมี่เห็นหมดแล้วนะคะที่น้องๆโดนถือว่าน้อยมากค่ะนิดเดียวเองต้องเจอตอนที่อาหมูบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแค่นี้คุณทำไม่ได้คุณจะเป็นนางเอกผมเหรอผมว่าคุณนะกลับไปอยู่บ้านนอกเลี้ยงควายดีกว่าไหม
ๆอันนี้เขาเกลียดจริงหรือเปล่า
อันนี้อันนี้เขาน่า
ก็อยากจะฝากถามอาหมูไปอะค่ะว่าอาหมูเกลียดเอมมี่หรือเปล่าไม่ใช่คือ
ว่าอันนี้น่าจะใช่
พี่มีความรู้สึกว่าถ้าผู้ใหญ่กำลังด่าเราอยู่หรือกำลังพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเราต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยเราบกพร่องจริงๆอะทำไมแค่นี้เราทำไม่ได้เวลาเขาให้บทมาเราเอาเวลาไปทำอะไร ทำไมเราไม่ทำความเข้าใจกับบททำไมแค่นี้เราเล่นไม่ได้ทุกครั้งที่อาหมูพูดว่า เวลาที่เขาหัวเสียเขาจะแบบ ไม่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เอมมี่เพราะเขารู้ว่าเราเล่นได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดแล้วเราเป็นอะไรทำไมเราถึงเล่นไม่ได้พี่เอมมี่อยู่กับอาหมูมาจะสิบปีอยู่กับ IPM มาจะสิบปีเชื่อไหมว่าพี่เอมมี่โดนด่าน้อยมากน้อยมากที่จะโดนอาหมูติและน้อยมากที่จะโดนอาหมูว่า ทำไมแค่นี้คุณเล่นไม่ได้คือน้อยมากแทบจะไม่มีจากอาหมูเลยเพราะว่าเราทำการบ้านและปกติพี่เอมมี่จะมีฉายาว่า take เดียวผ่าน ปกติที่ไม่ผ่านก็จะเป็นสองคนข้างหลังอะค่ะฮะ
ทำไมเขาบูลลี่อย่างเงี้ย
อ้าวใช่เหรอใช่เหรอเขาพูด
เออ มาด้วยกันปะเนี่ย
ไม่ได้เนาะ
เล่นพูดเล่นก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้นะคะแบบถ้าเขาด่าเราเฮ้ยเราบกพร่องจริงๆเราต้องสนุกกับมันยุคนี้มันไม่ต้องสวัสดีค่ะไม่ต้องแบบนี้แล้วทุกวันนี้ต้องเป็นสนุกเป็นตัวของตัวเองต้องต้องดูต้องดูพี่เอมมี่กับลุงชายเขาจัดรายการเราไม่มีสคริปต์เลยแต่เราเล่นกันแบบให้มันเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ
ครับ เนี่ยเนี่ยลองดูลองดูดิลองดูดิเอาผมโดนด่า
ใช่แบบสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ในรายการ IPM KID SHOW แบบเล่นแบบนี้ได้เลย
เล่นใหญ่เลยเล่นใหญ่
นะคะแล้วแล้วมาเป็นพิธีกรในวันนี้ยากไหมคะ
ไม่อยาก
ไม่ยากเหรอแล้ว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 โดนอาหมูด่าโกรธไหมคะ
ไม่
พูดความจริงไปเลยลู
ไม่โกรธ
เดี๋ยวนะ ไม่โกรธค่ะ
เอาไม่ออก
แล้วอลิสล่ะคะ แต่พี่เอมี่เห็นพี่อลิสเก่งมากเลย ทำการบ้านยังไงคะ อ่า มีไมค์อยู่แล้ว เอาเลย
ก็แค่แบบว่าลองฝึกหน้ากระจกทุกวัน
อ๋อเหรอคะ แล้วไมค์ล่ะคะ เป็นพี่ใหญ่ด้วย อ่า พี่ใหญ่ต้องห้ามผิดเลยรู้ไหม แล้วเมื่อกี้โดนอาหมูด่า จุกไหม
ไม่ค่ะ สนุกด้วย
สนุก อาหมูคะ เด็กไม่กลัวอาหมูเลยนะคะ
ตอบอีกนะครับ
<laughs> แล้วหนูล่ะคะ เห็นประหม่ามาก เป็นยังไงมั่งคะ โกรธไหมเวลา เวลาคุณตาเขาดุอะค่ะ
ก็ไม่ค่อยโกรธค่ะ แต่ว่าซึม
ไม่ค่อยโกรธแสดงไม่ค่อยโกรธแสดงว่าโกรธนะลูกนะ
ไม่ค่อยค่อยแต่ว่าค่อย
เพราะฉะนั้นแล้วเขาเมื่อเขาด่าเราใช่ไหมเราต้องเฮ้ยเราบกพร่องจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติให้มากๆ จำแค่คำถามของเรานะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังว่าพวกพี่ตอบว่าอะไรแค่นี้พวกหนูก็จะเป็นพิธีกรที่เก่งมาก
ใช่
อ่า แล้วพวกหนูก็จะมายืนแทนที่พี่เอมมี่เลย เพราะว่าพี่เอมมี่ก็แก่แล้ว
แล้วพี่ไม่ก็หายไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ใช่ไหม
อ๋อ นี่น่าจะอยู่เล่นละครด้วยกันไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เห็นไหมอยู่ไม่เป็นไงอยู่ไม่เป็นไม่ได้นะครับ
อยู่ไม่เป็นไง
เราฟังไหน
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ concentrate กับสิ่งที่ได้เราเราได้รับ เพราะว่ามันยากมากกว่าพี่เอมมี่จะขึ้นมาอยู่ณจุดนี้ได้ พี่เอมมี่โดนกับอะไรเยอะมาก เยอะมากจนเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้
อะจื้ ย
ทุกคนต้องสู้สู้เข้าใจไหมคะ
สู้
สู้อ่า
สู้สู้
และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงไปแล้วขอขอบคุณพี่ๆจากนักแสดงเรื่องกากีทุกคนนะคะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราค่ะ
ช่วยติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะคะ
อ่า
และตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พวกเราสี่คนหมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ดีใจกันใหญ่